สวัสดีค่ะ ฉันโสพิศ Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้นะคะเพื่อนวันนี้คือวันที่แปด มีนาค่ะเพื่อน นะคะแปดมีนามาอัปเดตลูกทุเรียนเพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกทุเรียนนี่อยู่ในระยะไข่ไก่แล้วค่ะ นะคะ อยู่ในระยะไข่ไก่เราต้องมาตัดแต่งนะเพื่อนนะ ให้เขาอยู่ห่างๆนะคะ ไม่ให้ติดกันมากค่ะ นะคะ อันนี้เพื่อนจะเห็นว่าเนี่ย อยู่ในสี่ลูกใช่ไหมคะ สี่ลูกนี่นะคะ เราจะเอาไว้แค่สองลูกค่ะ นะคะ เราจะไว้แค่สองลูก สำหรับกิ่งนี้เพื่อนดูนะคะ กิ่งนี้เพื่อนจะเห็นว่ามีทั้งหมดนะคะห้าลูก นะคะห้าลูก นี่ค่ะ ระดับห้าลูกนะคะ ทีนี้ห้าลูกเนี่ย เราต้องพิจารณานะเพื่อนนะห้าลูกจะเอาไว้ลูกไหนบ้าง อย่างลูกนี้นะคะ กับลูกนี้นะคะ ก็จะต้องเอาลูกใหญ่ไว้ นะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ตัดเขาออกนะคะ รอดูว่า เขาจะร่วงอีกไหม ถ้าไม่ร่วงก็ต้องเอาลูกนี้ออก นะคะ ลูกนี้ วันนี้เรามาตัดระยะที่สองนะคะ แต่ก็ตัดได้เฉพาะที่ใกล้ๆมือนะคะ บนยอดเนี่ยตัดไม่ได้เพื่อนเต็มเลย นะ ตัดไม่ได้ นะคะ จะต้องมีคนงานมาขึ้นตัดให้ นะคะ เพื่อนดูนะคะ เต็มเลยค่ะ ถ้าอยู่หมดนี่นะคะ ต้นนี้ร้อยกว่าลูกค่ะ นะคะ ต้นนี้ร้อยกว่าลูก ถ้าอยู่หมดนี่ ฉะนั้นแล้วต้นนี้ก็บอกว่าจะไว้ไม่เกินห้าสิบลูก นะคะ เพราะว่าต้นทุเรียนเราไม่ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เอาไว้เยอะตายค่ะ เพื่อนปีหน้าไม่ได้กิน ลูกค่ะเพื่อนแต่แต่งลูก
ครบปีนะแต่มันก็ต้องแต่งลูก
ระยะไข่ไก่นะคะ
แล้วบางคนเราก็ ไอ้เราไม่แต่งบางทีกลัวมันร่วงลูกสวยไง
อืม
ลูกงอมันอยู่
ไม่แต่งก็ร่วงลูกสวย
ลูกงอมันอยู่ลูกสวยมันร่วง พอเราแต่งได้งี้มันก็ยังเออมันยังประทังไปอยู่ แหม ใหญ่ว่าอีใจกูลูกอีลูกนี้มันกำลังจะสร้างเนื้อมันกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว ลูกมันกลมดีชิบหายไปล่วงที่นี่ อัน
เวลาเขาเลือกตัด นะคะ ลูกทิ้งเนี่ยเพื่อนดูนะคะ เวลาเขาเลือกตัดลูกทิ้งนะคะ ในที่นี้สี่ลูกเนี่ยนะคะกิ่งเนี่ย นะคะเขาจะต้องเอาไว้แค่ไม่เกินสอง นะคะเขาจะดูตรงนี้ค่ะเพื่อน ดูก้นค่ะดูก้นเนี่ยให้มันชี้ลงดิน นะคะ ลูกถึงจะตรงทรงสวย แต่ถ้าลูกงอขึ้นแบบนี้นะคะ เขาจะตัดออก นะคะมันจะเหลือด้านเดียว ไม่เกินสามภูตรงนี้นะคะ ลูกนี้ก็ ก็ยังพอได้อยู่นะคะ อย่างลูกนี้สวยเลยค่ะนะคะ ชี้ลงดิน นะคะ อย่างลูกเนี้ย นะคะ ไม่ได้นะ คืองอขึ้นแต่อันนี้มันอยู่ห่างคนอื่นแล้วก็ไว้นะคะไม่ได้ตัดทั้งหมด เพื่อนคะแต่ละต้นนี่จะเห็นว่าเยอะมากเลยนะ ที่เราตัดออก นะคะ เพราะว่ามันเบียดกัน นะคะพอเบียดกันแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งกิ่งจะทานไว้ได้ด้วย นะคะเอาไว้เยอะน้ำหนักเยอะกิ่งหัก ไม่ได้อะไรเลยนะคะฉะนั้นแล้วต้องตัดออกค่ะ นะคะ แบบนี้เลยค่ะเพื่อน